ข้าวและยัง กำลังเฮ็ดหยังน้อ
เคยไหม คิดถึงเสียงเพลงลูกทุ่งในวันวาน เพลงลูกกรุงสุดไพเราะ บทเพลงที่เคยดังจากวิทยุคลอทุกความทรงจำ
ดวงใจ
วันนี้รวมทุกความรู้สึกไว้ใน กล่องเพลง Grammy gold ฮิตทั่วไทย คัดสรรเพลงลูกทุ่งและเพลงลูกกรุงสุดคิดถึง
บ่แม่นผู้สาว ล้อเลียนตามแคมน้ำแคมน้อง
สุดคุ้มกล่องเพลงลิขสิทธิ์แท้ Grammy gold ฮิตทั่วไทย ราคาปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ โทรเลย ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า เจ็ด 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 Grammy gold กล่องเพลงฮิตทั่วไทย เพื่อนแท้ของเสียงเพลง เพื่อหัวใจชาวลูกทุ่งและลูกกรุงทุกดวง ใช้งานง่าย แค่กดปุ่ม ก็ได้ฟังเพลงที่ชอบกับศิลปินคนโปรด
โทรหาแน่เด้อจำเบอร์โทรน้องได้ บ่กล่องเพลงนี้คือคุ้มแห้งนะคะฟ้าวๆเด้อค่ะพี่น้อง
โลโก้ Grammy gold รับประกันคุณภาพแน่นอน
คน บ้านเดียวกัน แค่มองตากันก็เข้าใจอยู่
บทเพลงก็ยังฝังลึกอยู่ในหัวใจ เรือนแพ สุขจริง อิงกระแสธารา
หมวดเพลงช้า เพลงเร็ว ลูกทุ่งหรือลูกกรุง ก็ครบจบในกล่องเพลง Grammy gold ฮิตทั่วไทย
เจ้าอย่าคิ้วให้พี่ ทองของพี่เจ้าเก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อน
ที่บ่ได้แต่งคนนี้
อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล
สุดคุ้มกล่องเพลงลิขสิทธิ์แท้ Grammy gold ฮิตทั่วไทย ราคาปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ โทรเลย ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า เจ็ด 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 ระยะเวลาโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด